สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ใช้ ai art Generated ไม่ว่าจะเป็น DALL-E Midjourney หรือ Stable Diffusion พอใช้มาสักพักเนี่ยก็คงก็คงมีปัญหาคล้ายๆกันนะครับ ว่าในบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถสื่อสารให้ เอ ไอ เนี่ยเข้าใจถึง สิ่งที่เราต้องการจะสื่อให้ให้เป็นภาพได้ เหมือนบางทีเรามีภาพในหัวของเราอยู่แล้ว แต่เราแต่เราไม่รู้จะสื่อสารให้ เอ ไอ รู้ได้ยังไงว่าว่าเราต้องการภาพแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีเครื่องมือตัวหนึ่งที่อยู่ใน Colab Notebook ก็คือเครื่องมือที่เราสามารถเปลี่ยนภาพออกมาเป็น prompt ซึ่งตรงนี้เราก็อาจใช้เป็น reference ในการเขียน prompt ของเราได้นะครับ หรือว่าใช้ในการศึกษาเกี่ยวกับการที่เราจะสร้าง prompt ของเราขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเครื่องมือตัวนี้ทำงานยังไง ก่อนเข้าเนื้อหาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ Channel BearHead เป็น Channel เกี่ยวกับ เอ ไอ แล้วก็เรื่องของ graphic design ต่างๆ ซึ่งช่วงนี้ก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง ai art Generated ซะเยอะนะครับ เป็นคนที่ใช้ Midjourney อยู่แล้ว หรือใช้ ai art Generated ตัวอื่นๆยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับการใช้งาน Clip-Interrogate นะครับ ก็อยู่ใน Colab Notebook ซึ่งวิธีการใช้ก็จะเหมือนกับการใช้ Colab Notebook ทั่วไปนะฮะ ก็คือ เรากด play นะครับ จากบนลงล่างไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือ ขึ้นว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อก็กดเชื่อมต่อนะครับ พอกด play ปุ๊บก็จะมีเครื่องหมายถูกก็เลื่อนมาอันต่อไป ต่อไปก็จะเป็น Setup นะครับ ตัว Setup เนี่ยก็อาจจะใช้เวลานิดหน่อย เราก็รอจนขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ พอขึ้นเครื่องหมายถูกสีเขียวเรียบร้อยในส่วนของ Setup เนี่ยก็ในส่วนที่สามนะครับ Interrogate ในส่วนที่สามเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือเรา ต้องมี ยู อาร์ แอล ของภาพที่เราต้องการจะหา prompt นะครับ ซึ่งเราสามารถ Copy จาก ยู อาร์ แอล ภาพได้เลย ไปใส่นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ Discord เนี่ยก็สามารถใช้ Discord ในการอัปโหลดภาพได้ เช่น เราก็กดอัปโหลดไฟล์เหมือนปกตินะครับ ก็ส่งไฟล์ขึ้นไปบน Discord เสร็จแล้วก็ copy ยู อาร์ แอล จากไฟล์บน Discord มาใส่ได้เหมือนกัน กดที่คัดลอกลิงก์นะครับ เมื่อเราได้ ยู อาร์ แอล มาเรียบร้อยนะครับ ก็มาใส่ในส่วนของ image path แล้วก็กด run เหมือนเดิม ตรงนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับ ตัว Clip-Interrogate เนี่ยก็จะแสดงผล prompt มาให้เรา เรียบร้อยนะครับ ก็ก็จะเห็นว่าในแต่ละ Dataset เนี่ยก็จะให้ก็จะให้ข้อมูลที่แตกต่างกัน ซึ่งจะจะแสดงเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่มากที่สุดเนี่ยตัว Clip-Interrogate ก็จะนำมาเป็น prompt ให้เราในทางด้านล่างนะครับ อย่าง รูปภาพจากอนิเมะที่ผมที่ผมนำนำมาเป็นตัวอย่างเนี่ย ก็จะได้ prompt ว่า a person with blonde hair and blue eyes a character portrait by Ike no Taiga Pixiv Shin Hanka Da Vinci Anime Official Art ซึ่งตรงเนี้ย เราก็สามารถ copy prompt ตรงนี้ไปใช้งานได้นะครับ หรือว่า ถ้าใครอยากจะลองศึกษาดูว่า ศิลปินแต่ละท่านเนี่ย หรือว่าตัว trending หรือ movement ของของงานศิลปะต่างๆ เป็นยังไงก็สามารถ copy ตรงนี้แล้วก็ไป search ต่อในเว็บได้นะฮะก็ก็ถือว่าเป็นการก็เป็นการเรียนรู้การเขียน prompt แบบหนึ่ง วันนี้ก็เท่านี้นะครับกับคลิปแนะนำสั้นๆกับโปรแกรมที่เปลี่ยนรูปภาพให้กลายเป็น prompt นะครับ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็เขียนไว้ในคอมเมนต์นะครับ หรืออยากได้คอนเทนต์แบบไหนที่เกี่ยวกับ AI Art Generated ก็ลองเขียนมาในคอมเมนต์ได้ ขอบคุณมากครับ